Wikohball by เมนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ระหว่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าปีศาจแดงแข่งขันกันที่ลอนดอนสเตเดียมเวลา สองทุ่มตรงในค่ำคืนนี้นะครับ และถ้าหากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับบอลเต็งคู่ละ ห้าหมื่น ก่อนเมื่อวานนี้เราก็เต็งเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับ รับรองว่ากินเนี่ยเหยียบแสนอยู่แล้ว แล้วในกลุ่มไม่พอนะยังลองโคโลนิก เรียกได้ว่าในกลุ่มเนี่ยบวกกันทั้งบอลเต็งบอลชุดบันเทิงกันทุกวันนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเดี๋ยวไว้จบคลิปนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ มาดูนิดนึงครับสำหรับผลฟุตบอลเอ้ยสำหรับ head to head นะครับขออภัย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้ดีกว่าเวสต์แฮมอยู่แล้วนะครับ เจอกัน หก นัดหลังสุดพวกเขาเอาชนะเวสต์แฮมได้ถึง สี่ ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง โดยชัยชนะนัดล่าสุดของเวสต์แฮมต้องย้อนกลับไป สอง ปีก่อนนะครับ เกมนั้นเวสต์แฮมเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ในปี สองพันสิบเก้า เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ว่า สอง เกมหลังนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกปีที่ผ่านมาเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปตบเอาชนะเวสต์แฮมได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง และก็เอาชนะเวสต์แฮมในบ้านนะครับทั้งเกม เอฟ เอ คัพ แล้วก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ทั้งสองนัด เรียกได้ว่า สาม เกมหลังเนี่ยแมนยูเอาชนะเวสต์แฮมได้หมดเลย อันดับในตารางครับแมนยูอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลงมาอยู่อันดับสามชั่วคราวเนื่องจากลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บสามแต้มนะครับ แมนยูครับลงเล่นสี่นัดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบสามเสียเอ่อยิงได้สิบเอ็ดเสียสามนะครับมีอยู่แปด ตอนนี้คะแนนได้เสียเอ่อลูกได้เสียมีแปดนะครับบวกแปดอยู่แต่ว่าคะแนนในตารางเนี่ยมีอยู่สิบแต้มในฝั่งของเวสต์แฮมครับพวกเขาลงเล่นไปแล้วสี่นัดนะครับชนะสองเสมอสองมีแปดคะแนนครับยิงได้สิบเสียห้าประตูลูกได้เสียอยู่ที่บวกห้า ผลงานนะครับในช่วงหกนัดหลังเวสต์แฮมครับพวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิลนัดเปิดสนามได้ สี่สอง ครับแล้วก็เล่นในบ้านถล่มเลสเตอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเสมอกับพาเลซ สองสอง ครับบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดพวกเขาลงเล่นในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับบุกไปตบดินาโมซาเกร็บสองประตูต่อศูนย์ในฝั่งของแมนยูครับหกนัดหลังสุดพวกเขานะครับชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งโดยนะครับนัดแรกก็อุ่นเครื่องเอาชนะเอเวอร์ตันไป สี่ศูนย์ นัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกครับเล่นในบ้านตบลีดไปห้าประตูต่อหนึ่งบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปตบวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อหนึ่งและนัดล่าสุดครับพวกเขาบุกไปแพ้ยังบอยเบิร์นนะครับหนึ่งประตูต่อสองโปรแกรมนัดถัดไปครับแมนยูจะเจอเวสต์แฮมนะครับเล่นที่บ้านของตัวเองในศึกฟุตบอลคาริงคัพหรือว่าคาราบาวครับส่วนเวสต์แฮมก็จะเจอแมนยูนั่นแหละนะครับ มาดูในส่วนของข่าวคราวนึงแล้วกันครับในนัดล่าสุดครับแน่นอนว่าดีแคนไรท์นะครับโชว์ผลงานได้ดีมากๆแล้วก็มิคาเอลนะครับเออมิชาเอลนะครับอันโตนิโอเนี่ยยิงโค้หนึ่งประตูให้เวสต์แฮมเนี่ยบุกไปตบนะครับดินาโมซาเก็บคาบ้านสองประตูต่อศูนย์ทำให้เดวิดมอยเนี่ยเก็บสามแต้มแรกในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนี่คือสิ่งที่ เดวิดมอยมักจะทำได้ดีนะนะครับเวลาพาลูกทีมไปลุยในศึกฟุตบอลยูโรปาลีก มาดูกันต่อครับในเรื่องอื่นๆบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดแย่มากๆนะครับแม้ว่าจะยิงนำยังบอยไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคริสเตียโนโรนัลโดแต่ว่าอารอน วานบิสซาก้าครับก็มาโดนใบแดงนะครับทำให้รูปเกมของแมนยูนั้นเปลี่ยนไปจริงๆแล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเจสซี่ลินการ์ดนะครับส่งบอลคืนหลังพลาดทำให้กองหน้าของยังไวเบิร์นเนี่ยบุกฉกบอลไปยิงได้ทำให้แมนยูเนี่ยแพ้ในเกมแรกของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มาดูกันต่อครับทีมยูแน่นอนว่าวันนี้เดวิดมอยจะไม่มีอันโตนิโอนะครับที่ติดโทษแบนในเกมที่เขาเนี่ย โดนใบแดงในนัดที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าวันนี้ครับเอ่อเวสต์แฮมจะมีจาร์ดโบเว่นนะครับเคอร์ซูมานะครับแล้วก็แองเกโลออกโบนารวมไปถึงเคกดอสันแล้วก็ทอมัสซูเชกนะครับที่จะลงสู้ศึกในคืนนี้รวมไปถึงแนวรุกอย่างนะครับเซตเบนลามาจะได้ลงมายืนแทนอันโตนิโอแน่นอนนะครับส่วนพาโวฟอร์นาลนะครับแล้วก็วลาดิเมียร์คูฟาว อารอนแคสเวลเนี่ยอาจจะต้องลุ้นว่าเดวิดมอยจะเลือกใครนะครับแมนยูก็จะไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเดอาโรเอสันคาวานี่ที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนสกอตแม็กโทมิเน่นะครับคาดการว่าจะมีรายชื่อออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมค่ำคืนนี้ แน่นอนว่านะครับมิดฟิลด์สองตัวระหว่างสกอตแม็กโทมิเน่กับเฟสเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่า โซชาจะเลือกใครนะครับเพราะหลังๆเนี่ยชอบส่งมาติดลงไปแต่ว่าปอบ็อกบาน่าจะไปยืนทางซ้ายครับส่วน สังกีวูดเนี่ยจะไปอยู่ทางขวาบูโน่แฟร์นันด์เป็นหน้าต่ำครับและหน้าเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในส่วนของเดียโก้ดารอสนะครับก็อาจจะได้ออกซัดเป็นตัวจริงแทนในตำแหน่งของวานวิซาก้าส่วนแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็ราฟาเอลวาราลูกชอก็จะได้ออกซัดเป็นตัวจริงเหมือนเดิม ลีกเลนครับเขามองว่าวันนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีโอกาสที่จะเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ โดยนะครับแทงแมนยู หนึ่งพัน จะได้แค่แปดร้อยส่วนคริสเตียโนโรนัลโดครับถ้าวันนี้ยิงประตูได้นะครับแทง หนึ่งพัน ก็จะได้แปดร้อยเช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับโอเวอร์ สองจุดห้า โก แทง หนึ่งพัน จะได้เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนี่คือสิ่งที่เว็บของอังกฤษเขาคาดการณ์กันว่านะครับ betting tip เนี่ยจะเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้เท่านั้นในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นครับ สำหรับเจ้าบ้านนะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูจะเป็นฟาเบียนสกี้ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟมีออกโบนาเคอร์ซูมานะครับดอสันและส่วน ตรงกลางสี่ตัวครับก็จะมีแคสเวลทางซ้ายครับซูเชกยิงคู่กับดีแคนไลท์ทางขวามีคูฟาวและสามประสานงานลุกก็จะมีเบนลามานะครับฟอร์นาลแล้วก็โบเว่นในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพวกเขาจะมาในแผนเดิม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้ศัตรูจะเป็นดาวิด ดี เค อาร์ ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจะมีราเฟลวารานยิงคู่กับแฮร์รี่แม็กควายทางซ้ายมีลุคชอครับทางขวามีวานบิซาก้าคู่ตรงกลางรับจะเป็นสกอตแม็กโตมิเนยิงคู่กับเฟสหน้าต่ำจะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสครับทางซ้ายมีป็อกบาทางขวามีเมสันกินวูดและหน้าเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดในส่วนของตำแหน่งต่อตำแหน่งแน่นอนว่า ดี เค อาร์ นั้นน่าจะดูดีกว่าทั้งในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็เรื่องของ skill play รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆ ประสบการณ์อาจจะสูสีแต่ถ้าเรื่องของความสามารถผมมองว่าวันนี้ดาวิด ดี เค อาร์ กับเกมใหญ่ๆนะเขามักจะทำได้ดีอยู่ตลอดนะครับ ในส่วนของเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแน่นอนว่าออกโบนาวันนี้เคอร์ซูมาดอสันจะได้ประสานงานกันครั้งแรกแน่นอนว่าสิ่งที่ผมย้ำมาตลอดว่าทุกครั้งที่กองหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับความเข้าขาในเรื่องของเกมรับเนี่ยมักจะมีน้อยลงแล้ววันนี้เนี่ยพอสามคนเนี่ยมาเล่นหลังสามแล้วต้องเจอกับคริสเตียโนโรนัลโดเมสันกินวูดพอป็อกบานะครับหรือว่าบรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ย จะรับมือยังไงนี่เป็นสิ่งที่เดวิดมอยจะต้องไปวางแท็กติกให้รัดกุมอย่างยิ่งโดยเฉพาะนะครับในวิงแบ็กอย่างแคสเวลแล้วก็คูฟาวพอเดวิดมอยมาจัดแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเกมรุกพวกเขาจะเปิดพื้นที่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยอะพอสมควรตรงที่ว่าพอเติมเกมรุกแล้วเนี่ยหลังจะเหลือแค่สามคนแคสเวลนะครับเออแคสเวลกับคูฟาวเนี่ยจะลงมารับทันหรือเปล่าถ้าเติมเกมรุกขึ้นไปเพลินแล้วโดนลูกชอกับวานบิสซาก้าสวนกลับโดยที่มีสกอตต์แม็กโตมิเน่กับเฟสเป็นตัวเชื่อมเกมตรงกลางสนามและมีบรูโน่เฟร์นันด์เป็น playmaker วันนี้คือสิ่งที่แมนยูน่าจะรู้ทางเดวิดมอยเป็นอย่างดีอยู่แล้วรวมถึงเดวิดมอยครับก็น่าจะพอจับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงจัดผู้เล่นลงแบบนี้นั่นหมายความว่าพวกเขาจะเน้นเกมตรงกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับนั่นหมายความว่าโทมัสซูเชกกับดีแคนไรท์เนี่ยที่มีข่าวกับแมนยูเนี่ยจะเล่นแพ็กกลางรับแน่นๆแล้วให้เบนลามากับเอ่อพาวเวอร์ฟอร์นาวเนี่ยสร้างสรรค์เกมโดยมีจารอดโบเว่นเป็นหน้าเป้านั่นหมายความว่าหน้าเป้าที่ไม่ธรรมชาติสำหรับผมนะ วันนี้เวสต์แฮมดูเป็นรองในเรื่องของการจบสกอร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคว่าโวเว่นเนี่ยเคยเล่นนะครับริมเส้นฝั่งขวาฝั่งซ้ายมาก่อนแต่ว่าพอมายืนหน้าเป้าแล้วเนี่ยตำแหน่งที่เจ้าตัวไม่ถนัดเนี่ยเรื่องของความเข้าใจหรือว่า chemistry ภายในเกมเนี่ย ผมมองว่าน่าจะมีน้อยกว่าแมนยูถ้าเทียบกับโรนัลโดนะนะครับโบเว่นกับโรนัลโดเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับโรนัลโดเนี่ยเป็นกองหน้าธรรมชาติอยู่แล้วและดังนั้นเนี่ย พอมาวัดเหลี่ยมวัดคมกันผมมองว่าวันนี้โบเว่นอาจจะไม่ ไม่ได้สร้างอันตรายให้กับวารานหรือว่าแม็กควายเยอะสักเท่าไหร่ถ้าจับโบเว่นมายืนเป็นปีกตรงเนี้ยอันตรายกว่านะครับดังนั้นผมมองว่าวันนี้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะดูดีกว่าคู่ตรงกลางกันบ้างครับสกอตต์แม็กโตมิเน่กับเฟสพอกลับมายืนแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเฟสจะต้องมาเล่นเป็นกลางตัวตัดเกมส่วนสกอตต์แม็กโตมิเน่ครับจะเติมเกมรุกขึ้นมาสูงหน่อยแล้วก็เชื่อมเกมระหว่างกรีนวูดกับบรูโน่แฟร์นันเดสซึ่งมีพาวบาร์เนี่ยคอยเป็นตัวสอดแทรกแน่นอนว่าริมเส้นทั้งซ้ายและขวาลุคชอ วานบิสซาก้าจะได้เล่นอย่างอิสระตรงที่ว่ามีบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยคอยนะครับเป็นบัญชาเกมตรงกลางสนามอยู่แล้วแต่ในส่วนของเกมรับผมมองว่าวันนี้ถ้าลูกชอกับวานบิสซาก้าตัดเกมของเคสเวลกับคูฟาวได้และโต้กลับด้วยความเร็วเนี่ยแมนยูน่าจะดูดีกว่า rate ที่เปิดมาเนี่ยหลายๆคนคงงงว่าทำไมแมนยูถึงต่อน้อยนะครับวันนี้ผมก็ยังงงว่าแมนยูมาเยือนเวสต์แฮมแต่ราคาที่เปิดออกมาเนี่ยแมนยูต่อปอปอแล้วผมรู้สึกว่า rate แบบนี้เนี่ย แมนยูสู้ได้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่ไปสักเท่าไหร่ครับแต่ว่า วันนี้ที่แมนยูดูเหนือกว่าเวสต์แฮมเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ตัวนักเตะเวสต์แฮมมีปัญหาสองอย่างครับนั่นคือในเรื่องของกองหลังการได้เคิร์ตซูมามาเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเคิร์ตซูมาเพิ่งจะ ลงในนัดแรกแน่นอนว่าการซ้อมในทีมของตัวเองเนี่ยมันอาจจะดูแข็งแกร่งแต่พอลงสนามจริงแล้วเนี่ยเคิร์ตซูมาจะเล่นเข้าขากับออกโบนาหรือเปล่าจะเล่นเข้าขากับดอสันหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่เดวิดมอยจะต้องกังวลแต่ในส่วนของเกมตรงกลางเนี่ยโทมัสซูเชกกับดิแคนไลท์เนี่ยน่าจะ สู้กับสกอตต์แม็กโทมิเน่บูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็เฟสได้สนุกอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องริมเส้นผมมองว่าวันนี้เมสันกินวูดที่มีความเร็วเนี่ยน่าจะเลี้ยงจี้เข้าหาออกโบนา ตัวตัวแน่นอนเนี่ยแล้วส่วนบ็อกบาร์เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ skill play อยู่แล้วผมมองว่าวันนี้ rate ที่เปิดมาแมนยูปอปอนะครับไม่น่าจะเสียเปรียบเวสต์แฮมสักเท่าไหร่วันนี้อยู่ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเบ็ดเสร็จแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ทีมงานวิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel ก็ขอเลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบ็ดเสร็จแน่นอนนะครับคิดว่าน่าจะบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมได้ไม่ยากด้วยสกอร์ครับสองประตูต่อหนึ่งถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับสุดท้ายนี้ถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานเบนเทนล้มโต๊ะด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมครับคนที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับย้ำอีกครั้งว่า แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับรับเทรดบอลเต็งคู่ละ ห้าหมื่น ทุกวันฟรีนะครับรวมไปถึงบอลเต็งบอลสเต็ปแล้วก็บอลไลท์เนี่ยผมมีแจกในกลุ่มไลน์อยู่แล้วดังนั้นถ้าคุณที่ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วกำลังหากลุ่มไลน์เว็บที่คุณเล่นอยู่เนี่ยไม่มีแอดมินดูแลไม่มีทีมงานหาข้อมูลให้ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่พูดคุยหรือว่าไม่มีคนการันตีเว็บเนี่ยดังนั้นหยุดเล่นซะนะครับแม้ว่าเว็บมันจะฝากถอนดีก็จริงแต่ถ้าวันหนึ่งคุณถอนเป็นแสนเป็นล้านขึ้นมาแล้วมันไม่มีคนการันตีให้ไม่มีคนตามเงินให้ไม่มีคนดูแลเรื่องนี้ผมว่าคุณอาจจะซวยนะครับยังไงก็ให้ผมดูแลแอดไลน์มาได้ที่ แอท วี เค บี เอ แอล แอล นะครับไว้เจอกันในกลุ่มไลน์สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่แทงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีเฮงๆรวยๆครับ